สวัสดีครับมาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo Tak Get Boo แล้วครับอ่ะมาถึงก็พูดผิดเลยนะอ่ะวันนี้ตามหัวคลิปเลยไปอย่างเร็วเนาะก็ช่วงนี้ work from home กันอีกแล้วเนาะตั๊กก็อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ เอ่อที่ช่วยทำให้หน้าเราสดใสเนาะจากที่คลิปที่ผ่านมาก็มีทั้งลิปมีทั้งอะไรนะเอ่อพวกเอ่อแป้งใช่แป้งผสมรองพื้นอ่ะคลิปนี้กลับมาเป็น BB อีกแล้วเนาะแต่เป็น อ่าซีรีส์สำหรับเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายอีกแล้วแต่จริงผู้หญิงก็ใช้ได้แหละถ้าไม่ติดกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะอ่ะตัวนี้เลย ตัวนี้ชื่อคือเป็นของ Shiseido เนาะแต่เป็นของ shiseidomen เนาะ shiseidomen เนาะ ชื่อของเขาคือ shiseidomen Vibrant Vibrant BB Moisturizer นะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกเนาะอ่ะต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆก็มันเป็นตระกูลของฝั่งของของผู้ชายเนาะจริงๆตัวนี้หาซื้อได้ที่เมืองไทยนะนี่มีมีฉลากไทย อ่ะบอกก่อนว่าราคาเอ่อราคาคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะราคาคือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย มันคือจริงๆอ่ะมันคือเครื่องสำอางแหละเอ้ยไม่ใช่โทษทีมันคือสกินแคร์แหละแต่มันมีสีนิดหนึ่งเนาะต้องบอกว่ามันเหมาะมากสำหรับเอ่อสำหรับเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชายเนาะหรือว่าใครที่คุณแฟนที่อยากจะซื้อให้คุณแฟนที่คุณผู้ชายเนาะหรือคุณผู้หญิงที่อยากซื้อให้แฟนนั่นแหละเออก็ซื้อได้นะตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันดียังไงเนาะต้องบอกก่อนว่าเนื้อตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ปกปิดมากนะเป็นแบบ BB ที่มีสีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแกะออกมาหลอดก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีดำเนาะอ่าปริมาณก็คือสี่สิบกรัมเนาะสี่สิบกรัมเนาะก็แอบใช้ไปบ้างแล้วนิดนึงต้องบอกว่าเอ่อ Shiseido ตัวนี้อ่ะเนื้อเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนเนาะ เนื้อมันจะเป็นสีขาวนะเห็นไหมเนื้อมันจะเป็นสีขาวแต่พอเราเกลี่ยปุ๊บมันจะมันจะมีสีออกมาปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อืม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูมันจะมีมันจะเป็นสีอ่อนๆอ่ะเนี่ยอ่ะเป็นสีเนื้อเนื้ออ่อนๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆเนี่ยมันจะเป็นสีเนื้ออ่อนมันจะเปลี่ยนจากสี สีขาวเป็นสีสีเบจเบจเนื้อเนื้ออ่อนๆเนาะอ่ะแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันจะเป็นครีมเนาะจะเป็นครีมเออจะเป็นเหมือนสกินแคร์เลยอะบางๆเบาๆเลยลื่นๆหน่อยอืมเนาะก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ปกปิดอะไรมากเหมือนอารมณ์ทาสกินแคร์มากกว่าเนาะบางๆเบาๆหน่อยแล้วก็ กลิ่นบอกเลยเป็นกลิ่นแบบสกินแคร์ผู้ชายเลยสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอ่ะเอออ่ะประมาณนี้ก่อนที่จะไปทากันเดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟังก่อนเนาะลืมบอกอ่ะแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งเขาไม่มีสีให้เลือกนะมีสีเดียวนะมีสีเดียวเนาะอืมแล้วก็ คุณสมบัติเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อจะทำให้เอ่อหน้าที่หยาบกร้านอะไรเงี้ยดีขึ้นในสี่สัปดาห์เนาะเอออันนี้เขาบอกนะแล้วก็ เอ่อให้ความชุ่มชื้นแปดชั่วโมงแล้วก็กันแดดเนาะเพราะมีเอ่อ เอส พี เอฟ สามสิบเนาะดังนั้นแต่ก็ว่าตัวนี้มันก็อาจจะเหมาะสำหรับเอ่อผู้ชายที่ไม่ได้อยากทาอะไรมากเป็นสกินแคร์แล้วก็เป็นเมคอัพไปในตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเรา เรามาลองกันดีกว่าเนาะบนหน้าหน้าตักนะหน้าตักลงแค่สกินแคร์แล้วก็ตักทากันแดดมาก่อนนิดนึงเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทาอย่างอื่นเลยเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะอ่ะก่อนที่จะขยับเข้ามาใกล้ให้ดูก่อนหน้าตัก ก็ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าก็จะมีรอยฝ้าเหมือนเดิมเนาะมีรอยฝ้าปัญหารอยฝ้าเนาะแล้วก็รอยคล้ำใต้ตารอยคล้ำใต้ตาเนาะอย่างที่เห็นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขยับเข้ามาใกล้หน่อยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันดีกว่าเนาะคลิปนี้ก็ไม่น่าจะยาวอืมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองเนื้อกันเขาบอกว่าวิธีใช้ในเว็บอะ ในเว็บของ Shiseido อ่ะเขาบอกว่าให้ทาอย่างนี้ แล้วก็ปาด ปาด นี่คือวิธีที่เขาบอกให้ใช้นะ <laughs> จะเห็นว่าเห็นปะ มันเหมือนทาสกินแคร์นะแต่มันก็จะทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้นนิดนึงอ่ะเออเห็นไหมเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อน แต่กลิ่นน้ำหอมแรงมากเลยนะบอกไปก่อนถ้าใครไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมแบบสปอร์ตสปอร์ตอ่ะอืม ความรู้สึกแรกคือทาง่ายอ่ะคือเหมือนทาสกินแคร์เลยอ่ะอืมเห็นไหมเวลาทาลงไปที่ผิวอ่ะมันก็จะไม่ได้ปรับสีผิวเขาไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ปกปิดเลยอ่ะเออมันจะบางเบาแล้วก็มันจะไม่ได้มีสีจ๋าขนาดนั้นนะคือขนาดเราทาบนมือเห็นปะมันก็ยังไม่เมื่อกี้มันก็ยังออกสีน้อยมากอืม อืมนี่จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ นี่ใช้วิธีทาแบบที่เขาบอกเลยนะเดี๋ยวขอทาบริเวณคอนิดนึงแล้วกัน อ่ะอันนี้ครึ่งหน้าเป็นไงบ้าง จะเห็นว่าความแตกต่างอ่ะอ่ะเนี่ยรอยฝ้าก็ยังอยู่เนาะรอยฝ้าก็ยังอยู่แต่สิ่งที่เห็นคือตัวด้านหน้าด้านที่ทาด้านเนี้ยมันจะดูชุ่มชื่นขึ้นเนาะมันจะดูสดใสขึ้นนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้แบบ กลบสีผิวนะคือมันไม่ได้กลบสีผิวหรือกลบอะไรได้นะแต่มันจะทำให้หน้าเราดูสว่างมันก็ไม่ได้เชิงสว่างแต่มันทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้นดูมีชีวิตชีวาขึ้นเออแล้วก็หน้าดูชุ่มชื้นขึ้นเออก็จะเห็นว่าประมาณนี้ อืมไงเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูด้วยว่าครึ่งหน้าเป็นยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลงอีกครึ่งหน้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเนาะโอเคเราไปทาเต็มหน้ามาแล้วเรียบร้อยขออนุญาตถอยกล้องออกนิดนึงเนาะ อ่ะโอเคตักไปทาเต็มหน้ามาแล้วเรียบร้อย ก็จะเห็นว่าหน้าตาโดยรวมองค์โดยรวมมันจะดูสดใสขึ้นเนาะดูสดใสขึ้นแล้วก็มีความชุ่มชื้นเออเราตั๊กก็เพิ่งสังเกตเห็นภาษาไทยเนี่ยข้างหลังเนี่ยไม่รู้อ่านเห็นไปไหนตั๊กอ่านให้ฟังเขาบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ อ่าทาก่อนรองพื้นบนใบหน้าเนาะเออจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็น BB อ่ะเออเป็นคือถ้าใครไม่ได้แต่งหน้าจัดอ่ะก็ทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอเนาะแต่ถ้าใครแต่งหน้าจัดๆหน่อยอาจจะต้องลองรองพื้นอย่างที่บอกแล้วว่าตัวเนี้ยเขาอารมณ์เหมือนสกินแคร์ที่ผสม เอ่อรองพื้นนิดหน่อยเนาะดังนั้นมันจะไม่ได้กลบไม่ได้อะไรดังนั้นเป้าหมายจริงๆอ่ะต้องบอกเลยอาทาเสร็จแล้วสรุปเลยแล้วกันอาจจะอาจจะไม่ได้ทดสอบความติดทนอะไรให้ดูเนาะเพราะเขาก็ไม่ได้เคลมว่าติดทนกันเหงื่อกันแดดอะไรอย่างงี้เอ้ยโทษทีกันเหงื่อกันน้ำติดทนเนาะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เคลมมานั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์เนาะแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่า คือถ้าใครเป็นมือใหม่เนาะหรือใครอยากจะซื้อให้คุณแฟนใช้เนี่ยคุณแฟนคุณผู้ชายใช้เนี่ยเออตัวนี้เหมาะเนาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลงอยากจะลงแบบเออ makeup อยากใช้ makeup แต่ยังเขินอายอยู่ที่จะออก cushion เอารองพื้นขึ้นมาใช้อะไรเงี้ยก็ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ all in one อะคือเป็นได้ทั้งกันแดดเนาะเออเป็นได้ทั้ง moisturizer แล้วก็เป็นเอ่อรองพื้นนิดหน่อยเนาะอ่ะลุคโดยรวมมันก็จะทำให้ดูหน้าเนี่ยสดใสขึ้นเนาะก็ไม่มือใหม่ก็ไม่เขินอายการที่ว่าเฮ้ยฉันใช้รองพื้นหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนเราทาสกินแคร์ดังนั้นก็เหมาะประมาณว่าให้ความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ให้หน้าดูสดใสแต่ไม่ได้ปกปิดไม่ได้เปลี่ยนสีผิวอะไรเนาะก็ให้ลุคประมาณนี้เดี๋ยวก่อนจะจากไปตักมี trick แนะนำตักบอกว่าคือลองใช้แล้วอะถ้าใครไม่อยากจะใช้ถึงตัวเนี้ยพันสี่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบใช้ตัวนี้ก็ได้จ้ะ เหมือนกันเลย ตั๊กเคยทำรีวิวไปแล้วนะลองไป search ดูได้เนาะ search คำว่า Uno เนาะก็คือตัวเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันอะเป็น Color Creator เนาะก็เดี๋ยวตั๊กให้ดูเนื้อนิดนึงละกันแต่ใครอยากดูรีวิวเต็มๆก็ไปดูละกันเห็นปะเนื้อเหมือนกันเลยเนี่ย เป็นสีขาวแล้วก็ทาแล้วก็เปลี่ยนสีเหมือนกันอ่ะใครอยากดูรีวิวเต็มๆไปดูตรงนั้นอ่ะก็ประหยัดขึ้นหน่อยเนาะเพราะว่าตัวนี้รู้สึกสี่ร้อยกว่าบาทเนาะสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะแต่ บอกเบื้องต้นก่อนละกันว่าเนื้อตัวนี้สีจะเข้มกว่านิดนึงเออสีมันจะเข้มกว่านิดแล้วเนื้อจะมีความหนืดกว่านิดนึงเนาะแต่ดังนั้นนอกนั้นใกล้เคียงกันหมดหลายคนอาจจะสงสัยทำไมใกล้เคียงกันอูโน่นี่ก็ของ Shiseido นะครับเอออูโน่นี่เขาก็เป็นของ Shiseido เหมือนกันเนาะแต่เป็นแบรนด์สกินแคร์ แล้วก็เจลใส่ผมอะไรเงี้ยของผู้ชายเนาะก็แต่รู้สึกว่าอูโน่ของ Shiseido ไทยจะไม่ได้เอาตัวนี้เข้ามานะลองไปดูใน Shopee นะสี่ร้อยกว่าบาทลองดูแล้วกันตักทำรีวิวเต็มๆไปแล้วดังนั้นถ้าใครไม่อยากใช้ถึงตัวนี้เอออยากลองก็มาใช้เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้อูโน่เนาะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคยังไงวันนี้ตาก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Tak Get Boo ด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยใครที่เข้ามาดูบ่อยๆเนาะดูจนจบถึงตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆอย่าลืมกด subscribe ตักด้วยแล้วกันยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าตักจะมาเจอนำเสนออะไรเนาะไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ